นี่คือพลายด้วนล่าสุดครับ หลังจากทำภารกิจสำรวจป่า บนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่หลายรอบครับ ได้เวลาพักผ่อนแล้วครับ ในช่วงเวลาประมาณ สิบแปดจุดสามศูนย์ นาฬิกาครับ พลายด้วนอยู่บริเวณริมอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ นี่เป็นบริเวณทางขึ้นด่านฝั่งปากช่องนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อย เมตรก็จะถึงด่านทางขึ้นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ บริเวณนี้เป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างแนวเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่กับที่ของประชาชนที่อยู่รอบๆนะครับ บางครั้งพลายด้วนก็จะพาพลายชมวิวและพลายแคระเดินท่องเที่ยวไปบริเวณรอบๆ ตอนนี้เดินข้ามถนนมาแล้วครับ แล้วก็หยุดยืนรอนะครับ แอดมินคิดว่าพลายด้วนมาแค่ตัวเดียวครับ นี่คือความสง่างามของพลายด้วนนะครับ ดูผอมลงไปมากครับ หลังจากทำงานเยอะมากครับ เดินสำรวจป่าประมาณสี่รอบแล้วครับ ค่อนข้างคุ้นเคยกับนุชและแสงสีเสียงนะครับ จะเห็นว่ามีรถยนต์รอแล่นผ่านจำนวนมากครับ แล้วก็มีแสงไฟ ที่เห็นเป็นไฟส่องนั้นเข้าใจว่าน่าจะเป็นแสงสะท้อนนะครับ ไม่ใช่เลเซอร์นะครับ เพราะว่าไม่มีใครยิงเลเซอร์อย่างแน่นอนครับ น่าจะเป็นแสงสะท้อนจากมุมกล้องหรือเปล่านะครับ นี่ครับ มุมนี้ก็จะไม่เห็นนะครับ แต่ถ้าสาดเข้าไปในไฟรถก็จะมีเกิดแสงสะท้อนขึ้นมา นี่คือบริเวณรอบๆครับ จะมีร้านอาหารเต็มไปหมดนะครับ เพราะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว หลังจากพลายด้วนข้ามถนนมาก็หยุดยืนรออยู่ริมถนนครับ ยังไม่มีท่าทีจะเดินทางต่อนะครับ นี่ครับมีเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครมาคอยดูแลหันมามองแล้วครับ ที่แท้ก็ยืนรอสองหนุ่มน้อยครับ นี่ครับกำลังเดินตามมา แต่เปลี่ยนใจครับเดินไปอีกทางหนึ่ง ยังไม่ทราบว่าเป็นพายตัวไหนนะครับ เพราะค่อนข้างอยู่ระยะไกลครับ แน่นอนว่าเป็นวัยรุ่นทั้งสองครับ พี่ด้วนพาน้องๆไปหาประสบการณ์ครับ นี่คือทางเดินที่จะเดินมาหาพลายด้วนนะครับ แต่ว่าผู้คนค่อนข้างเยอะครับ หนุ่มน้อยทั้งสองจึงตัดสินใจเดินเลาะไปตามแนวป่า เพื่อข้ามถนนอีกมุมหนึ่งครับ ในขณะที่พี่ด้วนก็ใจเย็นมากเลยครับ รอน้องทั้งสองครับ เป็นความน่ารักอีกมุมหนึ่งของพลายด้วนนะครับ ปกติธรรมชาติของสัตว์ป่าโดยเฉพาะช้างนะครับ ตัวใหญ่กว่า น้องๆรุ่นเล็กจะต้องหลบไปนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยเข้าหาครับ เพราะเกรงกลัวนะครับ แต่สำหรับพลายด้วนแล้วนะครับ นี่กำลังยืนรอ น้องๆทั้งสองครับ และน้องๆทั้งสองนั้นก็เป็นช้างหนุ่มด้วยนะครับ ที่แอดมินเห็นก็คงจะมีพลายสาลิกาอยู่ฝั่งนครนายกนะครับ ที่พากันไปเที่ยว ในมุมนี้ก็จะเป็นพลายด้วนพลายชมวิวพลายแคระ เวลาที่พวกเขาไปเที่ยวด้วยกันนั้นไปอย่างสนุกสนานครับ ใครจะคิดว่ามุมแบบนี้ในช้างป่าจะมีนะครับ แอดมินก็ไปเห็นด้วยกับตาครับ ตอนที่พลายสาลิกายืนรอพลายงาเดียว ข้ามถนนไปด้วยกันนะครับ ตอนนี้ก็มาเห็นพลายด้วนยืนรอพลายแคระนะครับ ซึ่งกำลังตามหลังมา เจ้าหน้าที่ก็สาดไฟดูนะครับ เพราะอยู่ในมุมมืดนะครับ แอดมินปรับกล้องทำให้ดูสว่างขึ้นนะครับ ในบริเวณเดียวกันนั้นไม่ไกลกันมีงานแสดงกำลังเปิดคอนเสิร์ตอยู่เลยครับ นี่คือรอบๆงานแสดงครับ ในขณะที่แอดมินกำลังถ่ายอยู่นั้นครับ ช้างหนุ่มเดินข้ามถนนไปหาพลายด้วนแล้วครับ มาดูว่าเป็นใครนะครับ ไม่ใช่ชมวิวนะครับ มาทราบทีหลัง ช้างหนุ่มที่ตามมาก็คือพลายยอดชายนะครับ กับพลายแคระนี่ครับ สองหนุ่ม หลังจากข้ามถนนมา ก็มายืนรอพลายด้วนซึ่งอยู่ไม่ไกลกันนะครับ พลายด้วนเดินเข้าไปทางด้านหลัง ช้างหนุ่มทั้งสองก็ยืนรอพี่ด้วนล่ะครับ นี่ครับ เป็นความน่ารักอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ปรากฏขึ้นในพื้นป่าครับ พี่ใหญ่ใจดีพลายด้วนพาน้องๆเดินเที่ยวครับ นี่ครับยังเป็นหนุ่มน้อยอยู่เลยนะครับ ท่าทางจะ คึกในใจแล้วครับ นี่ครับ หันมามองกันแล้วครับ พี่ด้วนก็อยู่ไม่ไกลแล้วนะครับ ลักษณะคล้ายกันมากเลยนะครับ ทั้งสองตัว งาใบหน้า เหมือนเหมือนกันเลยนะครับ ยืนรอพี่ด้วนนะครับ ตอนนี้พี่ด้วนก็ อยู่ไม่ไกลกันครับ เพราะว่าพลายแคระและพลายยอดชายนั้น เดินตัดมาอีกมุมหนึ่งเพื่อข้ามถนนนะครับ เพราะจุดที่พลายด้วนยืนรอนั้น ผู้คนค่อนข้างเยอะ นะครับ พี่ด้วนก็ มองและ ค่อยๆเดินตามมาครับ จะพากันไปเที่ยวไหนก็น่าสนใจครับ ทั้งสามหนุ่มนะครับ ดูเหมือนพี่ด้วนจะคอยดูแลน้องๆนะครับ น้องๆพลายยอดชายและพลายด้วนก็ยังยืนรอพี่ด้วนอยู่นะครับ รออย่างใจจดใจจ่อครับ มาดูช็อตนี้ครับ ระหว่างยืนรอ คึกขนาดไหนครับ กำลังที่จะเอางวงเกี่ยวดินนะครับ ขึ้นมาเล่นนะครับ นี่ครับ ระหว่างยืนรอครับ ใช้ขาแตะไปที่ดินแล้วครับ แล้วก็ นำดินมาพ่นไปที่ตัวครับ จากนั้นก็พ่นไปด้านหลังครับ นี่ครับ มีความสุขแล้วครับ สำหรับสองหนุ่มที่จะได้เที่ยวไปกับพี่ด้วนครับ